สวัสดีค่ะ ชาวโคกโลกออนไลน์ วันนี้เรามาด้วยเรื่องปอตะเมียนปีสรกหรือข่าวสองประเทศ
អារម្មណ៍គ្នាទៅវិញទៅមក
ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงหัวเรื่องในวันนี้นะคะ ดิฉันขอนำเสนอคำว่า fascinated to each other หรือจับอารมณ์គ្នាទៅវិញទៅមកค่ะสำหรับคำว่าจับอารมณ์គ្នាទៅវិញទៅមកเนี่ยแปลว่า หลงไหลซึ่งกันและกัน คือมันอาจจะอีหลักอีเหลือเหมือนกันนะคะ เพราะว่าประเด็นนี้มันเกี่ยวข้องกับการเมือง และการเมืองที่ว่านั้นมันก็เกี่ยวข้องกับ Information Operation หรือ I.O. นั่นเองค่ะ อย่างที่ทราบค่ะว่าทางกัมพูชาโดยกระทรวงข่าวสาร หรือกระทรวงปอตเมียนได้ให้ความสนใจได้ส่งคนมาศึกษาด้านกระบวนการทำ I.O. ในไทย ซึ่งอันที่จริงแล้วมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ เพราะเราคิดว่าทางกัมพูชาเนี่ยมีความชำนาญทางด้านนี้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เรามองเข้ามาในเนื้อหาของ I.O. ของไทยว่ามีกระบวนการอย่างไรซึ่งทีนี้ขอคร่าวๆว่าหลังจากที่ไทยมีการเลือกตั้งมีรัฐบาลพลเรือนแล้วเนี่ยมันกลับการตื่นรู้ตื่นตัวในการพูดถึงเรื่อง Information Operation อย่างมากหรือ I.O. นี่แหละ ทีนี้มันกลับประหลาดตรงที่ว่าในไทยนี่เองที่มีการไปพบว่าเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงของกองทัพเนี่ยได้มีการเปิดหลักสูตร I.O. อยู่ในสถาบันการศึกษาชั้นนำของไทยอย่างจุฬาลงกรณ์แล้วนักวิชาการของทางจุฬาก็มาเปิดเผยอย่างวิตกกังวลด้วยนะ เราเมื่อเห็นทางกัมพูชามีความสนใจและกลายเป็นว่าเหมือนจะซูฮกให้ไทยเป็นเต้ยในด้านนี้ขึ้นมาเนี่ยมันกลับทำให้เรามองเข้าไปและย้อนไปโดยใช้คำว่า fascinated to each other หรือลุ่มหลงซึ่งกันและกัน คือมันทั้งน่าชือกบาลหรือปวดหัว และน่าสงสัยในเชิงรัฐอำนาจทั้งโอบอุ้มซึ่งกันและแข่งขันซึ่งกันไปด้วย คือในอดีตแล้วเนี่ยปฏิบัติการข่าวสารหรือ I.O. เนี่ยจะถูกนำมาใช้ในเรื่องการสงครามหรือว่าในลักษณะของการที่จะเผยแพร่ความเชื่อของฝ่ายหนึ่งไปสู่เป้าหมายทำให้เกิดความคิดคล้อยตาม ซึ่งในกิจการด้านสงครามเนี่ยในถ้าหากว่ามองระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยมันคือปฏิบัติการซึ่งควรจะคู่ขนานกันใช่ไหมแต่มันกลับกลายเป็นปฏิบัติการแห่งความร่วมมือซึ่งกัน และเป้าหมายของการนำไปใช้รอบนี้มันเกี่ยวข้องกับประชาชน โดยเฉพาะประชาชนที่กำลังจะกลายร่างเป็นนักพลเมืองข่าวสาร ทีนี้นอกจากในกรุงเทพแล้วเนี่ยก็ยังมีสถาบันการศึกษา อย่างราชภัฏอีก 5 6 7 แห่ง ทีนี้พอมองย้อนไปการไม่ยุบกองกรมนการออกมาขานรับถึงกองทัพที่จำเป็นจะต้องมี ยุทธศาสตร์ I.O. หรืออะไรต่างๆที่เป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงจากยุคเก่ามาจนถึงปัจจุบันก็ดีเนี่ยมันทำให้เราเกิดอารมณ์ตาสว่างและบอกกับตัวเองว่าเป็นไปได้ที่กัมพูชาจะส่งคนมาศึกษายุทธศาสตร์ด้าน I.O. ในไทยโดยเฉพาะจริงๆแล้วนะกัมพูชามียุทธศาสตร์ที่ล้ำกว่านะเว้นแต่จะเป็นเรื่องเทคนิคหรือทางปัจจัยประเทศเท่านั้น อย่างไรก็ตามด้านหนึ่งมันก็ทำให้เรามองเห็นระบอบ I.O. ของฮุนเซนกระจ่างชัดขึ้นมาด้วย เช่นกรณีที่ทางกัมพูชามีหน่วยงานหนึ่งซึ่งชื่อว่า
สหพันธ์ยุวชน ซึ่งหน่วยงานเนี้ยชื่อยาวๆนะแต่เอาแค่นี้สั้นๆให้ทางคุณฟัง ซึ่งไอ้หน่วยงานเนี่ยมันจะมีหน้าที่เขาเรียกว่าสบสายเผยแพร่ข่าวสารความเชื่อตามแนวคิดของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือระบอบฮุนเซนนั่นเอง แล้วก็จะเป็นเครือข่ายติดสินบาทค่าสินบนให้กับ ครูในระดับมหาวิทยาลัยในวิทยาลัยในระดับอุดมศึกษาหรือมัธยมศึกษา คือขึ้นอยู่กับหน่วยงานราชการซึ่งเป็นระบอบของฮุนเซนทั้งหมดอะแล้วพวกเนี้ย ใครจะได้ดิบได้ดีก็ต้องมีเครือข่ายสร้างความเชื่อแบบสหพันธ์ยุวชนขึ้นมา ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันเคยได้ยินเพื่อนคนหนึ่งนะคะเราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเขาถ้าเขายังไม่ได้เกษียณการงานที่นั่นมันก็อาจจะมีปัญหาคนนี้เนี่ยก็พูดให้ฟังว่าเขาจะเจริญก้าวหน้าในฐานะอาจารย์ในมหาวิทยาลัยไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีระบบเครือข่ายตรวจสอบกันอยู่ คือเขาไม่ได้พูดคำว่าเป็นระบอบแบบคอมมิวนิสต์แต่ว่าตอนนั้นที่ฉันฟังแล้วมันติดหู แต่ว่ามันยังถอดรหัสตรงนั้นไม่ได้จนมาถึงวันนี้การที่ระบอบของฮุนเซนมาถึงวันนี้ได้เพราะมันมีเครือข่ายแบบนี้จริงๆและเครือข่ายแบบนี้นี่แหละที่มันเป็นความสำเร็จและความสำเร็จแบบนี้เลยแหละที่ I.O. ของกองทัพซึ่ง เคยอยู่ในภายใต้องคาพยพเคยเป็นองคาพยพของระบอบคสช.หรือระบอบประยุทธ์และเพิ่งเห็นมั้งคะว่าระบอบของพนมเปญแม่งมันทำสำเร็จก็ลองเอาทดลองมาใช้ดูโดยการเข้าไปให้ความรู้ในระดับวิทยาลัยมหาวิทยาลัย แต่ในเขมรเนี่ยระบบแบบเนี้ยมันไม่ถูกตั้งคำถามมันกลายเป็นแบบการยอมรับอย่างดุษฎีเพราะองคาพยพของหน่วยงานราชการมันตอบรับของระบอบฮุนเซนและมันเข้ามาและมันสร้างความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองของผู้ที่เข้ามากุม ทุกสิ่งทุกอย่างในแง่พูดง่ายๆนะดิฉันพูดของภาษาชาวบ้านคือแบบ brother big brother คุณเคยได้ยินไหมคำว่า big brother เนี่ยมันอยู่ในระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะคือเขาจะตรวจตราคุณเขาจะมองส่องลงไปในกิจกรรมที่คุณทำอ่ะ แล้วแบบเนี้ยมันอยู่ในสิ่งที่เพื่อนของฉันที่เป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยนะเล่าให้ฟังว่ามันมีอย่างนี้อยู่แต่เขาไม่ได้ใช้คำนี้เขาไม่ได้ใช้คำระบอบคอมมิวนิสต์เขาพูดถึงคำว่ามันตรวจตรามันมีแบบทุกคนเป็นเหมือนกันหมดถ้าคุณคิดอย่างอื่นหรือคุณอิอะขึ้นมาสมมติว่ามีในที่ประชุมของคณาจารย์แล้วคุณเสนอความคิดแบบอื่นที่มันไม่ใช่ เป็นแบบระบอบหรือว่า Big Brother สั่งลงมาเนี่ยไอ้ลูกน้องของ Big Brother คนนั้นน่ะก็จะแบบ ตรวจตราคุณก็จะแบบคล้ายๆกับลงทัณฑ์คุณหรือรายงานขึ้นไปทางหน่วยเหนือแล้วคุณก็จะแบบถูกทำให้แห้งแล้งตายไม่มีโอกาสที่จะเกิดความก้าวหน้าในการเป็นข้าราชการครูเป็นอาจารย์หรือว่ามีโอกาสในด้านวิชาการใดๆอีกเลยมันเป็นระบบจัดการที่แบบยิ่งใหญ่องคาพยพที่ยิ่งใหญ่มาก ดิฉันจึงคิดว่าในหน่วยงานที่มันขึ้นตรงด้านความมั่นคง มันมีเรื่องแบบนี้อยู่มันมีเรื่องวิธีคิดแบบนี้อยู่ที่จะแบบต่อไปนี้ศัตรูของเรามันไม่ใช่คอมมิวนิสต์ละ ศัตรูของเราคือ <laughs> มันคือประชาชนกลุ่มหนึ่งนะ ที่แม่งแบบ ต่อต้านอำนาจรัฐของตัวเองอ่ะก็ต้องมาแบบ มากล่อมหัวกระบาลมา ล้างสมองว่างั้นเถอะ ในเขมรเนี่ยมัน wash มันล้างไป ในระบอบของฮุนเซนแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ยาก แต่ในของไทยเนี่ยมันมีการ มองความสำเร็จของเขมร หรือมองความสำเร็จของระบอบ พนมเปญแบบนั้นหรือเปล่าเลยอยากจะมาทดลองใช้แล้วมันเกิดขึ้นที่มันมีการศึกษา I.O. โดยตรงเนี้ยแต่ว่ามันเป็นแค่ฐานที่เบาหวิวมากถ้ามองแล้วเนี่ยดิฉัน มองไม่เห็นว่าคุณจะ ล้างสมองหนุ่มสาวไทยได้ยังไงเนี่ย คือมันมีความเป็นเลือดกบฏมาตั้งแต่ยุคตุลามีความเป็นเลือดกบฏมาตั้งแต่เข้าป่าตอน6ตุลาแล้ว มันมีกบฏตรงนั้นมาแล้วมันมีหน่อเชื้อมันมี แก่นแกนที่แปลกไป คนกลุ่มนี้ไม่ได้จงรักภักดีกับพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยซ้ำไปเมื่อเข้าป่าเมื่อเห็นแนวทางว่ามันไม่ใช่เขาก็กลับมาแต่อย่าคิดว่าเขากลับมาตอนที่รัฐบาลแบบเปิดทางว่า มาร่วมกันสร้างชาติแบบนั้นแบบนี้เถอะ แล้วคิดว่าเขาจะแบบซาบซึ้งในความเป็นกองทัพขนาดนั้นเหรอเขาก็ไม่ได้ซาบซึ้งเพราะเขาก็มองว่าเขาก็คือ
คนกลุ่มหนึ่งที่ตื่นรู้และพยายามต่อสู้เพื่อเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนเท่านั้น บางคนยุคนี้ก็มาเรียกว่าพวกหัวก้าวหน้าเรียกว่าเสรีนิยมใหม่ทั้งๆที่ในอดีตเรียกคนกลุ่มนี้ว่าคอมมิวนิสต์ด้วยซ้ำไป ตลกไหม
เมื่ออุดมการณ์ในแนวทางที่มันเป็นการสู้รบด้วยระบอบคอมมิวนิสต์มันไม่สำเร็จก็กลับมาแล้วก็กลับมาสู้ทางใหม่ไม่ได้จมหายหรือกลายเป็นอื่น มันก็เป็นเรื่องของคนแต่ละเจนแต่ละรุ่นที่ เติบโตขึ้นมา
อันนี้ในส่วนของไทยนะแต่เมื่อมองย้อนเข้าไปในกัมพูชาหรือพนมเปญมันกลับไปอีกแบบหนึ่งหรือคล้ายๆกับเลข6กับเลข9คนละด้านกลับหัวกลับหางหรือพตุยเตวิน
เพียงแต่ว่าในพนมเปญเนี่ย เจนที่เติบโตขึ้นมายุคเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความสำเร็จของระบอบฮุนเซนที่สร้างบ้านแปลงเมืองจนเขารู้สึกว่าเศรษฐกิจมันโตและไอ้คนที่บ่นๆเนี่ยมันมีความ สุข มันมีความแบบ ได้ทุกอย่างที่ง่ายดายเพราะกฎหมายมันเอื้อกับคนพวกนี้และไอ้ลูกหลานของคนพวกเนี้ยมันก็ไม่เคยมองลงไปแล้วเห็น ความจำเป็นที่ต้องช่วยเหลือคนวงกว้างที่ยากไร้แล้วก็กำลังแบบทุกข์ทนอย่างมากกับระบอบที่ไอ้ข้างบนที่พ่อแม่ได้กระทำไว้ ขณะเดียวกันเนี่ยคนหนุ่มสาวของไทย มันมีภาวะที่ พอ รู้ว่าถ้าตัวเองหลุดออกมาจากระบบการศึกษาเมื่อไหร่แล้วมันต้องมาเผชิญ กับความอยุติธรรมของระบอบไม่ได้ให้ความเท่าเทียมทางสังคมและท้ายที่สุดผลกระทบมันก็จะไปสู่ตัวเขาคือก็ยังเชื่ออยู่ว่าคนที่มันเติบโตมาแบบชนชั้นกลางท้ายที่สุดก็กลับไปอยู่ในองคาพยพของตัวเองอยู่ดีเพราะว่า ความ connection ที่พ่อแม่ของตัวเองมีอยู่ในแบบลักษณะของสังคมแบบชนชั้น elite อ่ะ มันคลุมคุณไว้อ่ะถ้าคนไทยยังคลุมได้แต่มีลูกหลานบางคนยังกบฏออกมาเล่นการเมืองแล้วก็แบบ ไม่เกี่ยวข้องไม่ถือว่าครอบครัวจะมามีอิทธิพลในชีวิตเขาได้ในตัวอย่างคนที่มาเล่นการเมืองในหมู่ชนรุ่นใหม่ที่เริ่มมีแนวคิดแบบนี้เนี่ย เช่นกันในกัมพูชาเนี่ยตอนนี้มันยังหาไม่ค่อยได้ มันยังมีความแบบ สปอย ความเพลิดเพลินกับของฐานรากของความสุขที่ได้มาแบบชนชั้นที่เรียกว่าออกยาเนี่ยออกยามหาออกยาชั้นสมเด็จชั้นต่างแน่นอนหน่วยงานของรัฐมันก็ต้องมีวิธีการที่จะขายวิธีการที่จะแบบสร้างแบบเรียนซึ่ง ไอ้คนที่มันอยู่เบื้องบนลงไปเนี่ยมัน จะต้องแบบมีเรื่องใหม่ที่จะพูดให้สังคมแล้วก็เป็นความหวังให้สังคมนึกภาพออกใช่ไหมขนาดการศึกษาใหม่ๆ ในสถาบันการศึกษาของไทยอ่ะมันยังเพราะว่าจริงๆแล้วพอโลกมันเขาเรียกว่า disruption แล้วเนี่ยหรือกวาดล้างสิ่งเก่าออกไปเนี่ย ทุกระบบนะที่มันจะถูกกวาดล้างรวมทั้งไอ้ระบบการศึกษานั่นด้วยต่อให้คุณเป็นองค์กรการศึกษาชั้นนำ
คิดดูแล้วกันว่าขนาดองคาพยพของไทยยังพยายามกันขนาดนี้ แล้ว ทางฝ่ายอำนาจรัฐแบบกัมพูชาซึ่งเป็นเบ็ดเสร็จมาถึง3ทศวรรษเนี่ยจะพยายามทำรงรักษาภัยคุกคามที่เขาหวั่นกลัวขนาดไหนภัยคุกคามของการเปลี่ยนแปลงในภาคประชาชนที่ว่า ซึ่งมันก็ตลกดีที่2 state ไม่ใช่สิจะใช้คำว่า2รัฐซ้อนรัฐไม่ใช่แต่เป็น2องคาพยพที่ว่าเนี่ยวันนี้กลับมาจับมือทำภารกิจร่วมกัน
และเช่นกันถ้าหากว่าในกระบวนการที่จะใช้แบบ I.O. ที่จะให้เด็กรุ่นใหม่เข้าไปศึกษาของไทยมันเป็นกระบวนการยุคปลายแหละ แต่ในขณะเดียวกันที่พนมเปญเนี่ยมันเป็นกระบวนการยุคต้นและเป็นยุคกลางตอนนี้มันจะเป็นยุคกลาง
ที่ลูกๆของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเข้ามารับไม้ต่อ
จริงๆแล้วเนี่ย ลูกสมเด็จฮุนเซนเข้ามารับไม้นี้10 ปีมาแล้วนะแล้วเริ่มประสบความสำเร็จก่อนหน้านั้นที่เพื่อนเราพูดเนี่ยมันก่อนหน้ามันเป็นยุคต้นของฮุนเซนเลยที่พูดถึง ก็พอเอาลูกเข้ามาคุม คุมก็มาเป็นแบบให้กิจกรรมของเยาวชนรุ่นใหม่ คุณไม่ต้องไปนั่งเรียนอยู่ในมหาลัย แต่ว่าคุณเข้าไปที่ stadium ไปฟังคอนเสิร์ตที่จะร้องเพลงเชิดชูระบอบของคุณ หรือในวันที่ 7 มกราซึ่งอดีตนะโปรโมทแต่ตอนนี้เริ่มไม่โปรโมทตั้ง
ก็คือปีคศ 2013 ตอนที่เอกอุดมฮุนมานีลูกชายของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเข้ามาดูแลในฐานะประธาน สหพันธ์ยุวชนของพรรคประชาชนกัมพูชา นี้เอกอุดมฮุนมานีแกก็ใช้องคาพยพที่พ่อตัวเองมีทั้งหมดเนี่ยเข้าไปส่งเสริมกิจกรรม I.O. การสร้าง Image Soft Power ต่างๆ ซึ่งเหมือนกับเป็นการสร้างชาติขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรื้อฟื้นศาสตร์ศิลปะการต่อสู้โบราณ การขึ้นทะเบียนมรดกโลกทุกแขนง คือมันเป็นกระบวนการสร้างชาติที่มีกลไกของรัฐเป็นผู้กำหนดชี้นำ แล้วมันก็เป็นวิธีเดียวกับที่รัฐต้องการจะสื่อสารกับประชาชนแบบจัดตั้งอย่างที่เรียกกันในนามว่า Information Corporation นั่นเอง
เมื่อก่อนมันจะมีวันที่ 7 มกราเนี่ยในยุคของฮุนเซนเนี่ย แล้ว 7 มกราฮุนมานีเนี่ยก็จะแบบไปเกณฑ์กันมาทำกิจกรรม ใน stadium ใหญ่ๆ จัดคอนเสิร์ต หรือไม่ก็เอาคนของพ่อเนี่ยมานั่ง แล้วก็แสดงท่าโบกไม้โบกมือเหมือนระบบสังคมนิยมหน่อยๆ แต่ว่ามันเนียนจนคนไม่สังเกตว่ามันเป็นระบบแบบนั้น ก็จะเป็นอย่างเงี้ยโห่ร้องแซ่สรรเสริญความนิยม ก็จะเป็นอย่างนี้เด็กๆของกัมพูชาที่ไม่เคยมีกิจกรรมแบบเสรีภาพ ใหญ่ๆ มีเสรีภาพอะไรล่ะ มีครั้งสุดท้ายที่ล่าสุดและเป็นครั้งเดียวก็จะว่าได้คือซีเกมนั่นคือกิจกรรมปะทะสังคมกับโลกภายนอกครั้งแรกของเขา แม้แต่กิจกรรมในเสียมเรียบองกอปีใหม่ทุกๆปีเนี่ยแล้วกลายเป็นเสียมเรียบสงกรานต์ฮุนมานีขอโทษทีก็ไปเอาเด็กๆของตัวเองในสังกัดเนี่ยพับกระดาษทำดอกไม้เพื่อมาปักหน้าองค์กรวัดให้เกิดดอกไม้สันติภาพตามนโยบายของพ่ออะไรเงี้ย หรือว่าเด็กๆมารวมตัวกิจกรรมเดินพาเหรด เพื่อให้พ่อดูกระบวนการแนวคิดทางนโยบายของบิดา มันคือความสำเร็จจากระยะต้นมาอย่างระยะกลางนะ แต่มันก็มีกลุ่มเยาวชนรุ่นหนึ่งที่ มองเห็นว่านี่มันเป็นขบวนการล้างสมองตัวเอง และคนกลุ่มนี้ก็มียุวชนที่ไปทำงานด้านสิ่งแวดล้อม และเห็นว่าสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมกัมพูชา คนเหล่านี้ก็ต่อต้านทางสังคมแบบอุกฤษน่ะ
คือถ้าประเทศของคุณมันมีเด็กหรือเยาวชน
มันเอาโซ่มาล่ามที่ขาสองข้าง มันเอาโซ่มามัดมือตัวเองแล้วมันเดิน เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแล้วมันเดินไปตามถนนมันเดินด้วยตีนเปล่านะ เพื่อมันจะบอกว่าเฮ้ยมึงมองกูมาหน่อย สิ่งที่กูทำเนี่ยก็คือมีคนติดคุกอยู่มากมายทุกทนจากการที่ไม่มีโอกาสจะต่อสู้ทางกระบวนการตุลาการได้เลย นี่มันเป็นประเทศแบบไหนเปอร์เซ็นต์และนี่คือความสำเร็จ
ถึงอย่างนั้นระบอบ I.O. ของพนมเปญก็ยังอยากเข้ามาศึกษา I.O. ของไทย เพราะอะไร ก็เพราะว่าไม่ช้าก็นานกงล้อของภาคประชาชนที่เคลื่อนไหวต่อต้านระบอบของสมเด็จฮุนเซน ก็จะมีลักษณะคล้ายกันกับที่เกิดขึ้นในไทยเวลานี้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมฮุนเซนถึงวิ่งเข้ามาเคลื่อนเข้ามา เพื่อที่จะรับมือต่อภัยคุกคามแห่งอนาคต ปีศาจแห่งกาลเวลา ปีศาจตัวนั้น แล้วกลับมาพบกับโคกทั้งโลกออนไลน์ได้ใหม่ ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ